ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูฟ้าก็จะมาแนะนำนะคะ โครงสร้างแบบทดสอบความสามารถด้านภาษาไทยของการสอบ NT ระดับชั้นป.3 นะคะ ในปีการศึกษา 2565 นะคะ ว่าปีนี้ข้อสอบจะออกตัวชี้วัดไหนกี่ข้อบ้างนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสรุปนะคะ ว่าจำนวนข้อสอบในแต่ละรูปแบบนะคะ จะมีแบบไหนบ้างนะคะ และก็จะมีกี่ข้อนะคะ โดยปีนี้ข้อสอบเราก็จะแบ่งเป็น 3 รูปแบบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 1 เลือกตอบนะคะ ก็จะมีตัวเลือกให้เรา 1 2 3 4 นะคะ ให้เราอ่านคำถามให้ละเอียดให้เข้าใจนะคะ แล้วก็อ่านตัวเลือก 1 2 3 4 ดูว่าตัวไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดนะคะ แบบที่2ก็คือตอบสั้นนะคะ อ่านคำถามแล้วตอบคำถามแบบสั้นๆเลยนะคะ คำตอบค่อนข้างจะตายตัวนะคะ ส่วนข้อรูปแบบที่3นะคะ จะเป็นการตอบแบบอิสระนะคะ ก็คือแล้วแต่ความคิดของเราเลยนะคะ ซึ่งในแบบทดสอบปีนี้นะคะ จะมีแบบตัวเลือกทั้งหมด 26 ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็มีแบบเติมคำตอบ 3 ข้อ และเป็นตอบแบบอิสระอีก 1 ข้อ รวมเป็น 30 ข้อเหมือนกันค่ะ นั้นเราขึ้นไปดูกันที่สาระที่ 1 กันเลยนะคะ สาระที่ 1 ในเรื่องของการอ่านนะคะ มาตรฐานท 1.1 ใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิด เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจ แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่านนะคะ ในสาระนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 ข้อด้วยกันนะคะ ตัวชี้วัดที่ 1 ป.3/1 อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่านนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันนะคะ มักจะเป็นคำถามที่ขีดเส้นใต้คำในประโยคหรือในข้อความที่เขาให้มานะคะ แล้วถามว่ามีความหมายว่ายังไงนะคะ คำคำนี้นะคะ มาตรฐานหรือตัวชี้วัดที่2นะคะ ป.3/3 ตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านนะคะ ก็คือเด็กๆจะต้องตอบคำถามกับเรื่องที่อ่านได้นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ต่อไปนะคะเป็นป.3/4 นะคะลำดับเหตุการณ์และคาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านโดยระบุเหตุผลประกอบนะคะอันนี้ก็2ข้อนะคะให้เราเรียงลำดับหรือว่าคาดคะเนเหตุการณ์นั่นเองนะคะ ตัวชี้วัดป 3/5 นะคะสรุปความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเมื่ออ่านเสร็จแล้วคำถามก็จะเป็นประมาณว่าได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้นั่นเองนะคะหรือว่าสรุปเรื่องที่อ่านนี้ได้ว่ายังไงนะคะ ต่อไปป 3/7 นะคะอ่านข้อเขียนเชิงอธิบายและปฏิบัติตามคำสั่งหรือข้อแนะนำก็จะมี ข้อมูลให้เราอ่านแล้วก็ถามเราว่าเราจะทำยังไงหรือปฏิบัติตัวยังไงนั่นเองนะคะ2ข้อเหมือนกัน และก็ตัวชี้วัดสุดท้ายของสาระที่1นะคะก็ป 3/8 อธิบายความหมายของข้อมูลจากแผนภาพแผนที่และแผนภูมินะคะอันนี้ก็2ข้อนะคะก็คืออธิบายข้อมูลได้นะคะจากแผนภาพแผนที่และแผนภูมิที่เขาให้มานั่นเอง ไปกันที่สาระที่2เลยนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนนะคะ มาตรฐานท 2.1 ใช้กระบวนการเขียนเขียนสร้างสรรค์เขียนสื่อสารเขียนเรียงความย่อความและเขียนเรื่องราวในรูปแบบต่างๆเขียนรายงานข้อมูลสารสนเทศและรายงานการศึกษาค้นคว้าอย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งการเขียนของเราก็จะออกอยู่3ตัวชี้วัด3ข้อด้วยกันนะคะ เริ่มที่ตัวชี้วัดที่1ป 3/2 เขียนบรรยายเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างชัดเจนนะคะ มาในรูปแบบของการเติมคำตอบ1ข้อนะคะต่อไปป 3/4 เป็นเรื่องเขียนจดหมายลาครูนะคะอันนี้จะให้นักเรียนเลือกตอบนะคะจากช้อยหรือตัวเลือก1 2 3 4นั่นเอง1ข้อนะคะและตัวชี้วัดสุดท้ายของสาระที่2ป 3/5 นะคะให้เขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะคราวนี้ก็คือตอบได้แบบอิสระเลยนะคะตามจินตนาการของนักเรียนแต่ต้องเขียนให้ถูกต้องแล้วก็อ่านรู้เรื่องเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะคะโอเคจบไปในสาระที่2ไปที่สาระที่3เลยค่ะ การฟังดูและการพูดนะคะ มาตรฐานท 3.1 สามารถเลือกฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณ และผู้พูดแสดงความรู้ ความคิด และความรู้สึกในโอกาสต่างๆ อย่างมีวิจารณญาณและสร้างสรรค์ มี 2 ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ ตัวชี้วัดที่ 1 ป.3/2 บอกสาระสำคัญจากการฟังและการดู 1 ข้อนะคะป.3/3 ตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูอีก 1 ข้อนะคะ ในตัวชี้วัดในสาระนี้ก็มี 2 ข้อด้วยกัน ต่อไปสาระที่ 4 จะเป็นเกี่ยวกับหลักภาษานะคะ มาตรฐานท 4.1 เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษา การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาตินะคะ ในสาระที่ 4 นี้จะมีทั้งหมด 9 ข้อนะคะ เริ่มที่ตัวชี้วัดแรกป.3/1 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ 2 ข้อด้วยกันป.3/2 ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค 2 ข้อนะคะป.3/4 แต่งประโยคง่ายๆ 2 ข้อนะคะ เป็นแบบเลือกตอบ ต่อไปป.3/5 แต่งคำคล้องจองและคำขวัญ อันนี้จะให้นักเรียนเขียนคำตอบนะคะ 1 ข้อ และตัวชี้วัดป.3/6 เลือกใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นได้เหมาะสมกับกาลเทศะ 2 ข้อนะคะ โอเค แล้วก็มาถึงสาระสุดท้ายนะคะ สาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ มาตรฐานท 5.1 เข้าใจและแสดงความคิดเห็น วิจารณ์วรรณคดีและวรรณกรรมไทยอย่างเห็นคุณค่า และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะคะ สาระสุดท้ายสาระที่ 5 ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ป.3/1 นะคะ ให้เราระบุข้อคิดที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ตรงนี้ 2 ข้อนะคะ และป.3/3 แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวรรณคดีที่อ่านจะมี 2 ข้อเหมือนกันนะคะ โดยที่ 1 ข้อเป็นแบบเลือกตอบ และอีก 1 ข้อเป็นแบบเติมคำตอบลงไปนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ 30 ข้อ 100 คะแนนในวิชาภาษาไทยปีนี้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้จากคลิปนี้นะคะ ไปเตรียมตัวในการสอบ NT แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ สำหรับวันนี้ Krufa ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ